ครับมันไม่สายเหรอ มันไม่ร้องเหรอ ไหน อ๋อ ไหน ครับ ครับ ฮะ มันต้องมีที่ตั้ง ลองพานมาเลยให้แม่ปิดเสียงให้ เหลือไหม ไดโนเสาร์ เดี๋ยวแม่เปิดให้ ออกไปก่อน ไปไหนแล้วล่ะ ไป เอา ไปไหนแล้วล่ะ ไปไหนแล้วไม่รู้เขา ครับ <laughs> ไล่นกไล่นกทำไมไล่นก <laughs> นกมันเยอะเหรอลูกฮะ เมื่อกี้เห็นแตนตัวเบลเลอร์เลย เออ เนี่ยฝนมาอีกแล้ว ฝนตกอีกแล้ว ไม่เป็นไรมันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้วครับ แมงวันตัวใหญ่มาก แมงวันอะไรตัวใหญ่ใหญ่ น้องเปานะ ไล่แมงวันเปาไล่แมงวันเหรอลูก เปาเปาไล่แมงวันอยู่ เว้ยเสียงยัง มันไปแล้วมันไปแล้วแม่ไล่ให้แล้ว ต้องเอาสีอื่น เอาหมดไหม
บ่ บ่
เออไม่ให้แล้ว <laughs> ทำดีๆครับมันพัง เดี๋ยวมันพังหมด
อันเลย
ชิงช้าสวรรค์ เดี๋ยวนะแม่หมุนก่อน ไปดูนะไปดูชิงช้าสวรรค์นะ เอา <laughs> กลืนน้ำลายด้วยลูกกลืนน้ำลายด้วย เออเช็ดน้ำลายเจ็บคอเหรอกูท่าเช็ดน้ำลาย มาแม่ทำให้ เอาหลุดมือ เออทำให้ครับ
บ่
ไดโนเสาร์
บ่
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ใช่ไหม เอาพี่เองกัน
นี่
เปาไม่ทำแบบนี้ครับแม่บอกว่าไง เปา เปาแม่บอกว่าไง ห้ามโยนของ ถ้าโยนของไม่มีเล่นนะ เข้าใจไหม เอาเก็บคืนเลยเก็บไว้ดีๆ เออเก็บเวลาเก็บของทำไงครับวางไว้ดีๆอ่ะ
นี่
เออห้ามโยนของไม่เอาไม่โยน ไม่โยนนะ เดี๋ยวของเล่นพังไม่โยนนะครับห้ามโยนนะ เดี๋ยวไม่มีเล่นนะ ถ้าพังแม่ไม่ซื้อให้ใหม่นะ เพราะว่าเปาไม่ได้เล่นทนุถนอมนะ เข้าใจไหม แม่ไม่ซื้อกลืนน้ำลายด้วยครับกลืนน้ำลายด้วย เออเช็ดทำไมเจ็บคอเหรอลูกทำไมไม่กลืนน้ำลาย ปกติอั่งเปากลืนนะ วันนี้เจ็บคอเหรอ เอานมไหม ไม่ตัวเองกินเลยไม่ต้องให้ไดโนเสาร์ตัวเองกินเลยครับ ครับ มันไปแล้ว ต้องไปไล่มันหรอกมันไปแล้ว มันไปแล้วครับมันไปแล้ว เอาตัวเองเล่นของตัวเองเลย <laughs> ยังจะห่วงไล่แมงวันอีกไม่เป็นไรปล่อยเลยแมงวันมันไม่กัดหรอก เก็บขึ้นมานะ กลืนน้ำลายด้วยนะลูกนะ กลืนน้ำลาย ทำอะไร ไม่เอาเดี๋ยวตกนั่งลงดีๆครับนั่งลง นั่งลงดีๆเดี๋ยวตก นั่งข้างล่างไม่เอาไม่นั่งข้างบนเดี๋ยวตกไม่เอาลงลง ไม่เอาครับลงนั่งข้างล่าง ลงนั่งข้างล่างนะ นั่งลงข้างล่าง นั่งลงครับ โอเค เก่งมาก เก่งมาก เก่งมากครับ นั่งลงนะ หกหกแล้วหกแล้ว เออ กินกินหิวก็กิน ไม่เอาไม่เล่น ไม่เล่นของกินนะ กินมัน เอา มันไม่กินเหรอ เดี๋ยวไปตีมันมันเจ็บ เอา กัดดีๆนะ อย่าให้มันอันนั้นเขาคอกัดครับ กัด เออโอเค <laughs> มันไม่ได้แข็งขนาดนั้น <laughs> เอาเป่าดิ กินดีๆ อย่าเล่น วันนี้อากาศดีฝนจะตก ฝนจะตกทุกวันเลย วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ เขาว่าวันที่15พฤษภาเป็น อะไรนะ เริ่มต้นฤดูฝนเต็มที่วันที่15พฤษภา ทำอะไรครับ เว้ย นั่งลงดีๆ ทำอะไร อันนั้นมันอะไรนั่นตัวน่ะลูก มันรั่ว เนี่ยมันรั่วแล้ว มันรั่วแล้ว มันรั่วแล้วนะ เอาเป่าเป่าเป่าเผื่อมันขึ้น เป่าเป่า ครับเป่าเลย ขยับออกไปอีกนิดนึงมันโดนกล้องลูก ขยับออกไปอีกนิดนึงไปเป่าตรงนั้นนะเป่าตรงนั้นไป ปวด <laughs> มันรั่ว ทำไมมันถึงรั่วง่ายจังนะ นะเป่า ทำไมมันรั่วง่ายจังว้าวองุ่น นั่งรอใคร เฮ้ยไม่เอาไม่ทำแบบนั้นครับคุณเดี๋ยวตกไม่เอา จะไปยืนบนตะกร้าอย่างนั้นไม่ได้ครับนั่งได้แต่ยืนไม่ได้ ใช่ นั่งได้ครับแต่ห้ามยืนนะ อะไรเออเจ็บ อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกครับเดี๋ยวตก อืม ไปไป เอานี่ไปด้วยเอา อย่าเล่นครับไม่ใช่ของเล่นเขามาตัดหญ้า
อย่าไปเล่นเด้ออย่าไปเล่นเด้อ
ปิดประตูบ้านยัง
โอ้ใบมันแพงนะมัน
อย่า เป่า เป่า
ใบปุ่มไหมถามมันจะบาทมันมา 400 กว่า ไปจัดจะได้ไปก็พากันลงมาเหมือนกัน
ไปปิดประตูเฮียน
ได้
หยุด
เอาว่าไปได้จะก็เป็นมื่อลมอยู่หัน
โอ้ยลูกวิ่งนำแล้วนะ
ไปตั้งไหน เดี๋ยวมาแล้วมันลืมแล้วได้กี่ตัวเยอะ ว่าละ โอ้ไม่ใช่เกิดเป็นละใช่เกิดรูปเป็นเลย ที่ถ้าไปดูจะได้ จะมีบ่ให้หางปุ่งไป เดี๋ยวมันก็แก่แล้ว มันเหยียบบ่
เมื่อกี้เห็นแตนตัวใหญ่มากซ้ำนิ้วโป่งค่ะ
ฮะนี่ไง ไม่รู้
ฮะ
มันถืออีหยัง
อะไร
ปูนอยู่
ปูนแตก
เนี่ยมันเหล่าลง เหล่า
มันก็ไม่น่าจะโดนอะไรนะ
มันน่าเกี่ยวนะ แตกไปมันเป็นยุบลงไปก็ยังห้อย ห้อยรถบ่ มันไม่ได้รถเดินเรียนหมดเลย เอ้ยแต่เรื่อง
เดี๋ยวฝนก็จะตกอีกแล้วเนี่ย ฝนอะไรตกทุกวี่ทุกวันเนาะเปล่าเนาะ เออฝนตกทั้งวันเลย โบอยู่ไหน เออบืนบืนแม่นึกว่าเรียกโบ เออเข้าไปเล่นในคอกตัวเองไปลูกไป บอจังเลย บอพะนะ ระวังตกนะระวังตกนะ เจ้าห่วงยางไปไหน โอ้ยฝนจะตกใครเขาจะเล่นน้ำกันไม่มีใครเขาเล่นหรอก อุ้ยเปาเสียงรถคันนี้น่าจะใหญ่มากเลยนะ อุ้ยเปาแมคโครแม่ว่าแล้วมันจะต้องคันใหญ่ อุ้ยเปารถแมคโครมา อุ้ยรถแมคโครอุ้ยเปาชี้ชี้ชี้อุ้ยรถแมคโคร
โอ้
เอ้ยคันเบ้อเร่อเลยเปาคันเบ้อเร่อเลย
รถไปโค้เข้าไป ไปเกียร์ เราเยอะบอกด้วยเขา เดี๋ยวไป
ไปทำอะไรตรงนั้น
อยู่อะไรอยู่อะไรอย่ามาน้ำ
นู่นนู่นไปดูไฟรู้ไอ้เฮ็ดหยังไปเบิ่งไอ้เฮ็ดหยัง
อย่ามาอย่ามาอย่ามา
เปา
อย่ามาอย่ามา